บ่เห็น
นี่
โอ้ได้แล้วได้แล้วน่าจะได้แล้ว
<laughs> ใจ
มานแล้วมานแล้วทุกคนเลย
อีดักกี่ไต
เริ่มเรือมันทุกคนเอ้ย แม่นแล้วได้หันแม่นแล้วได้แม่นแล้วได้เอ้า ลุยเลยเนาะ โอ้โห เอ้าอ้าวบาทนี่เซ็ตจะไปได้หรือเปล่า เออโอ้อะไรวะเนี่ย
น้อยมาลัดไป
เคยได้บ่เฮาฮอนแต่ละเทื่อบ่
เอาได้แต่บาลาย
ได้แต่บ่หลาย เออ
สองสามลี่คือได้
สองสามลี สองสามลีนี่เฮาขายนี่ลายปานใด โอ้หุ่นหนึ่งแปดแสน อืม เอาเฮา มาเบิ่งพี่น้องเฮาทางนี้แหละ มาหาวิถีชีวิตหาอยู่หากิน เขตชนบทเขตบ้านนอกบ้านนาเฮาทุกคนเลย เฮาไปนำกันนี่เฮาไปเบิ่ง ว่าเขาสิได้หรือบ่ได้ นะเออ ตัวนี้มักมีเนาะมักมีเละเนาะ บ่แม่นมักมีนาง อยู่นี่บ่ห้วยนี่บ่ โอ้ เออก็ยังมีคนฮ้อนอยู่บ่อยู่หั่น
มีลาย
เออหลายคน เฮาทายบ่เป็นหยังบ่
ก็เป็นยัง
เออ เอาเฮามาเบิ่งชาวบ้านเขามาฮ้อนคำ คำที่มันไหลออกจากน้ำห้วย ทุกคนเลยบางที่ก็ได้แน่บางที่ก็บ่ได้ อิงตาม โชคเฮาแหละทุกคน บ่แม่
เอา
จะฮ้อนแล้ว เออ อ้าว
เอา พลังไม่ดักแกตู้
ตั้ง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 แต่เช้าบ่ยังบ่ทันได้เมื่อเฮือน
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่
เออ เด้
เอาไปขายให้งานจีบไปอยากให้
<laughs> พี่น้องของไอ้เปลือก
แล้ว
พี่น้องไอ้เปลือก ไป
นี่บ้องเม็ดกัน
อยู่ใส่อยู่ใส่
เม็ดกันบางนี่นี่
โอ้ตัวนี้นี่
เด้อ
เออเบิ่งเดิมกันเลย
นี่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 
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เห็นได้จึงจึงใส่ถ้วยได้
เฮาหอยเอาเนี่ย
เอ้ามันบ่ตกบ่มันบ่ตกบ่
ก็ตกนางเม็ดมาใหญ่นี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 ่
เออลงนี่แล้วเหรอ
เอามาใจ
เออเนาะง่าย อันเด้ตัวเรื่องๆแมนหมดเนาะเรื่องนี้เนาะ
ว่าแม่นหินอ่ะน้ำหินเออ
เห็นบ่ โอ้
อันตัวใหญ่ นาบ้านบ้านได้บ้านเม็ดน้อยๆอีก
บ่อยู่อยู่ครัวพุ่นคือสิคือสิได้คือกันเนาะ อยู่ครัว อ๋อ บ่ครัวตัวอยู่พุ่น เออครัวบ้านอาเวิร์นนะเออบัดเวลาเฮาเอานี่เฮ็ดนี่ได้ต่อแม่ เฮาเมื่อเผาบ่
เออเฮามาเผา เฮามาเผาอยู่เฮือน
เอ้ามันบ่มันบ่บ่หายไปเลยบ่เวลาเฮาเผา
บ่หายผู้ใดมีแควเนี่ยเผา บ่บ่บ่แห้ง
อ๋อ เป่าค่อยๆ
เออ
เออ เวลาเวลาเฮาเป่าแล้วบัดนี้ยังแต่ค่ำแล้วมันอยู่เนาะ
เออ
โอ้แต่เช้าบ่ได้ซำนี่
แต่เช้าก็บ่
เออ
บ่ได้ลีหนึ่งสองลีก็บ่ได้
เออลีหนึ่งหกแสนสามแสน
สามหกหกแสน
โอ้
หุ่นหนึ่งล้านหนึ่ง
โอ้หุ่นหนึ่งล้านหนึ่งเอาสู้เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยเป็นกำลังใจให้ สู้สู้
น้องแม่เข้า สู้ได้บ่
เอาเทละนิดเทละน้อยนี่
ตอนหินจะนัก
แม่นั่นแหละ
ได้
เฮ็ดผู้เดียวบ่เลยแล้วแล้ววันน้ำลูกใช้ลูกแม่
ลูกเขา ลูกเขาจะผู้เดียวไป ไทย
เอาฮอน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  โอ้ เว้าอีหยังเด้บ่เข้าใจเนาะ เนี่ยเขาเบิ่งนี่บ่เห็นเนาะแม่เนาะ เออ คลำ
เพิ่นว่าแม่บ่มีแค่เนี่ยปากได้
ปากได้
เออนำลูกๆนั่นนั่น
แนวนั้น
เออ
เออบ่เกี่ยว
บ่ได้ลูกมีแต่ลูกชายผู้เดียว
เราเราไปไทยแล้ว
แม่ลูกลูกชายเขาว่า
โอ้
ชายผู้เดียวคุณ
โดยโดย เดี๋ยวนายทึกไปเตะของหมูในเซ็ตหมูปรับไม้ได้จังหน่อย <laughs> เออ มาเอาเวลาเอาหอนนี่มันบ่ไปบ่น้ำบ่เอาไปบ่
ไปน้ำไป
บ่ทึกซ้ำ
อ๋อบ่ทึก
เออมีแต่ขี้มัน โตมันบ่มี <laughs> เออเขาต้องไปละค่อยๆเด้อทุกคนจนนั้นไปเตะของชาวบ้านในห้วยบ่ได้ได้ นี่เขาสิวางปะนี่เขาย่างต้องค่อยๆ เออ เขาคิดว่าเขาเฮ็ดนี่เลยละน้ำมันเสียวไฟเลยเม็ดเพราะว่าเม็ดมันน้อยๆบ่เนาะ มันก็อยู่เลยน้ำใหม่นี่เนาะ เออ เออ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 
เลยจะเม็ดไทย
เออระวังเด้อระวังเด้อจังหน่อยถึกไปเตะมันเด้อ
เออเตะจักหน่อยค่ะ ไปสิบล้าน
เออ แนวมาแล้ว นี่ค่อยๆอย่างซี่เนาะโอ้
เออค่อยๆ
เขาละยานเขายานมันเม็ดมันหน่อยมันไปเลยปิวเลยบ่เนาะ
ไม่ทอนปัดมันไปเลยคำเบ็ดน้อยๆบ่ใหญ่
เออ เอ
มีบ่ได้สำนีเคยมีบ่บ่มีบ่
อ
บ่
บ่บ่เคยได้
นั่นยุคแห่งมีสำนี
เออมีแต่มีแต่สำนี
เออ
มันบ่ได้สำนีเนาะ
เลิกมาให้เฮาดูกูว่าก็ ได้น้อยคำ
เออหน่อยหน่อย
บ่ใหญ่
เอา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 
บ่
คายคายแบบนี้เลยบ่หรือว่าเฮ็ดยังได้ต่อ
สู้สู้ เขาเขาเอาไปเผาบ่
ก็ปรูปรูตกขี้
เออ
เป้าเหมือนเป้า
ข้ามเลย
เป่าเป่า
เออ เป้ามันออก
เขาเขา
ข้างไอ้แต่ข้างให้มาเอา
ที่มันคำยังอยู่ถ้วย
เขาเขาเขาเอาเมื่อเฮือนเขาเผาเขาเผาไฟก่อน
เออเขาเผาเขาตั้งปิ้งไผ่หั่น
อย่าดักจึง
โอ
ปิ้งไผ่หันเป้า
้ เขาฟิงเลยแบบเอาตัวนี้ตั้งอยู่บนไฟเลย
เออ
เออทุกคนเขาเอาตัวนี้ไปตั้งบน
ที่นี่รู้บ่จะไปเลย
ถ่านไฟ แล้วเวลามันแห้งแล้วเขาก็ค่อยเป่า
เออเออ
บัดแล้วยังแต่เม็ดคำ
เออ
มันตะปัดเลย
ยังแต่เม็ดคำตัวนั้นแหละเขาเอาได้เนาะบาดนี้เนาะ
เป่าพี่
เอาเอาใส่เลย
ไป
เออ
แก้วใส่แก้ว
เลย
ใส่แก้ว
เลยผักผัก
ก่อนเออก่อนจะไปขายใส่แก้วก่อน
ภาษาภาษาเฮา
โอ
เออ
เออ
หันได้ไล่หัน
้
เอ๊ะเอ๊ะ
ได้ หนึ่งสลึงสองสลึงหันตี
เอ๊ะคำ
ตี
เอ๊ะคำภาษาเฮา
เออตีเป็นซอย
โอ
ทำตะปัดเลย
้
เออ
ตุ้มหูมันบ่ได้อยากอยากได้
ตุ้มหู เขาเขาเฮ็ดเองว่าใส่ซอยกับ
ปรูเป่าปรูเป่าเลยเล่าเล่าเล่า
ตุ้มหูอย่างเขาเฮ็ดเองเลย
ปรู
เองคนเวียด
เออ
ไปเลยพี่
หันคนคนเวียดมา
มาเอา
ลาวอยู่นี่
โอ้โดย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 
มาตีอยู่นี่
โอ้ เอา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  เบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน
เออเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันนี่เบิ่งไล่คำ
ระวังได้
เออแม่โอ้ไม่ไป
ไล่
เอาเอาทุกคนเลย
เบิ่งนี่ไล่
ลุ้นลุ้นลุ้น มันจะได้บ่
บ่บ่มีเบิ่งหัน
เออบ่มี
เบิ่งลืมติขี้เบิ่ง
ก่อนมันสิได้เทื่อละเม็ดเทื่อละน้อยเนาะ
คำ
เออ
ต้องจะ
บ่มีเบิ่งนี่นี่คำนี่
โอ้ยมีแล้ว
นี่
น้อยเออ
โอ้ย
ตัวนี้บ่แม่นเนาะตัวนี้เนาะ
เออบ่แม่นนี่ขี้ขี้ไล่ขี้
เออ เราต้องเฮ็ดค่อยๆนะแม่นี่เนาะ
อืม
เออมันไป
แล้วก็ค่อยๆบ่ไล่คำนี้ไล่เลย
เออ <laughs> ตัวใดแหละ ตัวนี้
นี่เออ เออปิ้งกระดักเลย
อ้าว เออมันลงแล้วลงใส่หันแล้ว เรียบร้อย อ้าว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 ของไอ้แม่ได้ได้บ่
บ่
บ่ได้
สำเนียงไง
อ้าว <laughs> ตัวนี้เด้เป็นอะไรนี่นี่นี่แม่นบ่ โอ้เม็ดเดียวนะ เออ ไปใช่แหละ ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆ
เด้เด้เด้
โอ้ มันจะเป็นเมฆที่ห้องลงมากลัดมา
เด้
เย้า
ค่อยๆทุกคนได้แล้วได้แล้ว โอ้สองเม็ดสองเม็ดเนาะ
ก็สองเม็ด
แม่นบ่ล่ะหั่น
แมน
โอ้โอ้มีแต่ขี้วะเนาะ
เออ
เออ
นั่น
กะ
ก็
แม่นบ่ตัวนี้
บ่แม่นนี่นี่
โอ้มันติดเลยตัวนั้นเนาะ
อืม
เออเอาเอาใส่ใส่ใส่บาดนี่ ตัวนี้เนาะจะใส่ก็เมื่อกี้นี่นี่นี่ เอา นี่ให้มันลงเลย อ่าเรียบร้อยมันอยู่ในแล้ว ตอนแรกเลยเขาเมื่อเป่า ใช่เลยนี่ใช่แม่
ก็นู่นน่ะเราออกโอ้ย
เออ
โอ้ก็มีไอ้จัก
เออหากันมากันมานี่
อืม
เออเพิ่นหากันมาทุกคนเลยเอาเอา
เออ
นี่ลงแล้วลงแล้ว
มีตัวใหญ่ๆ
ระวังเลยตก เออเก็บดีๆตอนมันสีได้บ่แม่นง่ายได้
อืม
โอ้นี่
ครับ
เอาเอาเอาสู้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 ทุกคน สู้ ก่อนมันสีได้นี่บ่แม่นง่ายต้องใช้เวลา เออ เวลา น้ำมันท่วมมันมันมันท่วมแบบอ่ามันเจาะ ขี้หินอยู่ลุ่มพุ่นมันจึงได้ มันบ่แม่นว่าเฮาสิได้แบบง่ายๆทุกคนเลย นี่ เห็นบ่ บัดแล้วน้ำสิเอาไปอีกคือในนี่นี่น้ำมันไหลแห้งไปตลอด ถ้าว่ายามแล้งนี่บ่ได้เนาะมันต้องน้ำแบบท่วมก่อนเนาะ เออต้องน้ำมันท่วมก่อนมันเซาะก่อนเนาะ มันจึงได้เพราะว่ามันอยู่ อ๋อ น้ำมันต้องท่วมมันเซาะก่อนอยู่ลุ่มใดมันอยู่เลิกเนาะ เห็น เออเห็นบ่ทุกคนนี่มันจะอยู่เลิกได้ ถ้า ถ้าว่าน้ำบ่เซาะบ่อิหยังนี่คือสิบ่ได้ง่ายเห็นบ่หน้าดินมันอยู่เทิงเนาะ แล้วบัดนี้มันน้ำมันเซาะบัด
ฮอนมาได้
แมน ฮอนได้อันได้แต่ขี้ดินนั่นแหละ
ทอดเพื่อน
โอ้
บ้าน
โอ้ น้ำมันท่วมนี่มันหอดบ้านกับเจ้าได ถ้าว่าคือคือชาวบ้านเพิ่นว่าแหละถ้ามันบ่เซาะมันบ่ไหลน้ำมันบ่เฮ็ดนี่ ยากเขาสิได้ เออพวกบริษัทแต่ละที่แต่ละบ่อนนี่เขาเจ้ามีรถจกของเขาแต่ว่านี่ชาวบ้านเฮานี่เขาเอาใช้เวลาน้ำมันไหลมันท่วมนี่นะเออ อ้าวอ้าวสองแม่ลูกนี่สู้สู้สู้ละสู้
สู้ตั้งบ่ได้
เออมาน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  ค่อยๆจึงได้เอออดทนอดทน
ชอบมันได้
โดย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  เห็นบ่ นี่ละทุกคน เพิ่นก็คือสิเอาอยู่พุ่นก็ยังเอาได้ได้ เนาะเอาได้น้ำมันมันเสาะมันเอาไปแต่พุ่นพี่น้องเอ้ย เออ อ้าวสู้สู้ หากอะเห็นครั้งแรกผมบ่เคยเห็น เนาะเขาเอาแบบใดเห็นแต่เขาขายพี่น้องเลย เนาะเห็นแต่กับเจ้าขาย <laughs> บ่เบิ่งจะได้ถึกเตะของหมู่เลยแล้วเอาเลยอยู่ไส โอ้โห เป็นยังไง ได้หรือเปล่า อยู่ในเอ่ย ได้บ่ บ่มี เราคิดว่าเขาได้ เออ บ่ได้แล้วตอนนั้นเนาะคือสิบ่ได้ เออ เอ้ยกะเตเช้าบ่ มาแต่เช้าบ่
บ่
มาเมื่อกี้นี่
เออ
เออ
มาตอนเพล
มาตอนเพล เอาเอาเฮาแล้วเฮาย่านเม็ดน้ำมันไหลแห้งๆนี่มันเอาไปเลยเม็ดบ่เลยเนาะ
บ่
เออ เห็นบ่ทุกคนวิธีการเอาในนี่ได้ เขาก็จะค่อยๆห่อนอ่าแห่ทรายห่อน หินน้อยๆนี่นะคือในนี้ทุกคน แล้วก็มันออกมาแล้วคำมันก็สิจับ อ่าแผ่นเหล็กหรือแผ่นไม้อันนี้ได้เออ บางคนก็เคยได้บ่ อ่ามือหนึ่งซ้ำนิ้วโป้เขาได้บ่เคยเนาะ
บ่
เออมีแต่เม็ดน้อยๆอันนั้นเนาะ
เออ
เออเออเออ เห็นมีแล้วบ่
<laughs>
อันนี้แม่นบ่หั่น
แม่น
เออเหลื่อมๆ กองเฮาคือมันบ่ได้เลยเออเออเออ แม่นเนาะนี่เนาะ
แม่น
โอ้ใหญ่อยู่ดอกอันนั้น ได้อยู่ได้อยู่ เอาทุกคนเลยคัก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  เออสองเม็ด ว้าว
<laughs>
บัดเวลามันได้เออง่ายแท้
คันมีก็ง่ายได้คันบ่มีก็บ่ง่าย
นี่ เน่เน่เน่เห็นทุกคน โอ้ เลื่อมเลื่อมทุกคนเอ้ย แม่นเลยได้หันแม่นเลยได้แม่นเลยได้เอามาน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  โอ้คักอยู่คักอยู่ คอนมันสิได้โมเมนต์ง่ายอยู่ทุกคนเลยต้องใส่เวลานี่นี่ อ้าวใส่บัดนี้สิใส่ของเฮา ตัวนี้เนาะ เออลงเรียบร้อยแล้ว อันเด้ป้าโท
แล้วจ้าว่าเขาละไล
เอาเอา มานมานมานนำกัน บัดเฮาจับในนี่บ่ได้เลยเนาะ
บ่
เฮาต้องเมื่อ เผาใส่ไฟก่อน
เออ
เออเฮาคือแบบเวลามันได้อยู่นี่แล้วเฮาจับในนี่เลยบ่แม่น
บ่แม่
โอ้ค่อยเข้าใจมาผิดมาตลอดแล้วบาดนี้ <laughs> เอ้ย เด ถ้าคนนุ่มคนแน่นเนี่ยเข้าแข็งแห้งใครแน่เนาะเขาคุดเขาเอาอยู่ลุ่ม
แน่ให้พี่นั่นนักก่อนแน่
เออ
ก็ มันทุกข์มันยาก
ในนี่ได้ทุกคนเลย
ว่าเอา
คนเอาเป็นแถว
ไหน ไอ้
ค่อยๆค่อยๆเนาะเอาเอา
ให้เฮาอยู่ไม่ไม่
นี่
หนูเรานายตาย
เห็นบ่เห็นบ่ บ่เห็น
อืม
โอ้ได้แล้วได้แล้วน่าจะได้แล้ว
<laughs> ใจ
มาแล้วมาแล้วทุกคนเลย
cái đó cái gì đây
ปกติแต่กี้ทางนี้เนาะ อ่าข้ามไปบ้านเขาเจ้า มาข้างนอกทางนี้นะ มาแต่พุ่นมาพี่ทางนี้แต่ว่าน้ำมันท่วมแห้งหนักๆเอาไปหมดเลยขวดเหล็ก ไหนของแม่เท่านี่
แม่เฒ่า ง่ายได้
ทาง
ยังลายเนาะ
เออ
ค่อยๆเห็ดจริงๆทุกคน
เบิ่ง
เห็นแต่ขี้มันเนาะเบาแล้ว
จ้าเจ็บจ่าจ้าเท่าเลย
เออ
เรา
เออจะมี
เฮ้ยตาหลังของคุณน่ะอาจารย์จิ
อ่า
อันเด่นเด้
เอ้า เอ้าเอาเขา
เม็ดนึงเนาะแม่เนาะ
เออเม็ดหนึ่ง
ยักเตอร์
เออเม็ดเดียวได้แล้วสองเม็ดแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวบาทนี่ ขี้มันคือคือลายแท้เนาะขี้มัน
ตายนะแค่
เออ
โตบ่มี
โตมันบ่มี ใส่แพมเพิร์สคือสิคือมันสิบ่ขี้บาดนี้เนาะใส่แพมเพิร์สบัดนี้ <laughs> บ่ยองทุกคน เออ อ้าวบาดนี้ไปใส่แล้ว ระวังแม่เอ้ย เออระวังได้ คนเฒ่าคนแก่เอาค่อยๆทุกคนเลย
เขาแก่ก็ฮอดนักไต่ทำเม ไต่ ทำน้อยนึง
แม่ได้แล้วนี่แม่ได้แล้ว
แก่ก็ฮอด
อ้าวมาดิแม่ไปใส่เหรอ ไปใส่ของไอ้แม่
เอา
อยู่นี่ป่ะ
เออ
โอ้ เอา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  เอาเลยทุกคนเลย เราก็ได้เบิ่งวิถีชีวิตของอ่าชาวบ้านเขาเจ้าการหาเงินหาคำ มันบ่คือเขต บ้านของพี่น้องใด
มันมาเคยทุกอย่าง
อันนี้การใช้เวลาอีกเนาะเฮาต้องฮ้อนฮ้อนเฮาฮ้อนนี่ผมเข้าใจผิดว่าถ้าว่าเฮาเห็นเป็นเม็ดน้อยๆนี่เฮาไปจับเลยบ่แม่นในวิธีของเขาก็คือเฮาเห็นแล้วล่ะเฮาสิใส่เป็นกระทะเล็กน้อยๆเนาะ บัดแล้วแล้วเมื่อแล้ว เอาเมื่อเอาเมื่อเผาใส่ไฟ เอ่อเมื่อ เมื่อเฮาเผาใส่ เผาใส่ไฟแล้วบัดนี้เขาสิค่อยๆเป่าเนาะ เป่าขี้มันออกบัดนี้ยังเหลือแต่คำแล้วเขาก็สิเอาใส่ขวดเออแล้วเขาเอาไปเฮ็ดอ่าซอยไปเฮ็ดอ่า ตุ้มหูบ่หรือเอาไปเฮ็ดอ่า แวนบ่จังซี่นะ อันนี้คือวิถีชีวิตของเขาเจ้า อันนี้เป็นน้ำที่ว่ามันเอาไฟมาแต่พูนได้ เนาะ ก้อนหินเนี่ยมันมามันพุดฟัดไปเลย แล้วก็ชาวบ้านก็สามารถหารายได้ได้ ก็บ่แม่นว่าบ่แม่นจกได้น้ำเซาะไปหมดได้ทุกคนเออ แล้วก็ ถ้าว่าน้ำบ่เซาะก็คือในนี้แหละทุกคนเอ้ยคือพี่น้องเห็นนี่แหละ อันนี้เฮาเอาบ่ได้แบบนี้ เนาะก็บ่มีหยังหลากหลาย ก็ขอขอบใจทุกคนที่ได้มารับชมวิถีชีวิตชาวบ้านมาเอาเงินเอาคำนะ เอา พอพบ อี พี ต่อไปทุกคน